ว่าสร้างโบสถ์ ก็ จะมีงานวางศิลาฤกษ์ ก็ยังไม่ได้กำหนดวัน ก็รอรอเจ้าภาพอยู่เนี่ย ใครถ้ามีใครมารับเป็นเจ้าภาพใหญ่สักคนหนึ่งเนี่ย ก็จะได้กำหนดวัน ใครจะรับเป็นเจ้าภาพบ้าง ยังหาเจ้าภาพไม่ได้ อ่าตอนนี้ก็บอกกันตรงๆก็รอฟาร์มเฮาส์อยู่ ว่าเขาจะว่างเมื่อไหร่ และเราพร้อมเมื่อไหร่จะได้กำหนดวัน อ่าถ้าที่จริงวางศิลาฤกษ์เนี่ยจริงๆก็คือวางเพื่อหาเจ้าภาพนั่นเอง ถ้าไม่มีเจ้าภาพไม่ต้องวางก็ได้
คุณศรีสุดาบอกให้อาจารย์กำหนดไปเลยนะคะ พออาจารย์กำหนดไปเขาก็ไปบอกฟาร์มเฮาส์แล้วเขาก็กราบสมาช่วยกัน
ความจริงเราก็ต้องกำหนดเอง
ได้อาจารย์กำหนดไปเลย
ถ้า เขาพร้อมเขาก็มาไม่พร้อมพวกเราก็วางเองก็ได้
อาจารย์กำหนดวันวิสาขะสิคะวันหยุด
น่าจะเป็นวันวิสาขะ
อ่าเป็นวันหยุดจะได้สะดวก
แล้วก็ ก็ต้องอาศัยศรัทธา คือถ้าหากว่าเรา ไม่มีกำลังทรัพย์ก็ไม่เป็นไรหรอกอาศัยกำลังปากก็ได้ ช่วยกันบอกบอกไป บอกว่าตอนนี้ที่วัดเขาช้าง มงคลวนารามเนี่ย สร้างอุโบสถ เพิ่งจะเริ่มสร้างปีนี้ ใครที่มีศรัทธา จะร่วม บำรุงพระพุทธศาสนา คืออุโบสถนี้ก็เป็นสถานที่สำคัญ เราถือว่าเป็นที่ประทับ ของพระพุทธเจ้า เป็นที่พระสงฆ์ใช้ทำสังฆกรรม กรรมทุกอย่างบวชพระ สวด กฐินสวดให้ผ้ากฐินอะไรต่างๆเนี่ย ก็ใช้ในอุโบสถตรงนั้นแหละ ลงปาฏิโมกข์ทำภาวนา หรือว่า ออกอภานเนี่ย ก็ต้องใช้ในอุโบสถเนี่ยเรียกเขตสีมา ซึ่งสีมามีหลายอย่างแต่สมัยนี้ เราก็ใช้โบสถ์กันเป็นพื้น แต่ถ้ามันไม่มีก็มันก็มีสีมาอีกหลายๆอย่างเช่นอภันตรสีมาวิสุงคามสีมาอุปเขปสีมาอะไรพวกนี้ ก็ยังมีอีกแต่สมัยแต่วันก็ยังไม่มาตรฐาน ก็ไม่มีกำลังไม่มีกำลังทรัพย์ก็ใช้กำลังปากก็ได้ ต่อไปเจ้าภาพ ได้จุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัยไปแล้ว เราไม่ได้มีพิธีอะไรมากต่อไปก็ตั้งใจ บูชาก็พระพร้อมกัน หันธรรมยัง พุทธัสสะภะคะวะโตมะภาคณมะครังคโรมาเซ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อุกาสะ
อุกาสะ
โสปะพยัญชนะ
โสปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
ปานิยังวรัง
ปานิยังวรัง
พุทธัสสะปูเชมิ
พุทธัสสะปูเชมิ
ตั้งใจบูชาสักครู่หนึ่งให้น้อมบูชาด้วยสี คือมองเห็นเนี่ยข้าวมันก็มีสีกับข้าวก็มีสีแล้วก็เสียงที่เราหยิบที่เราตักข้าว แล้วก็กลิ่นก็หมายถึงกลิ่นอาหารแล้วก็รสอาหารสัมผัสต่างๆที่เราจับต้องได้แล้วก็ธรรมารมณ์ คือความรู้สึกนึกคิดที่เป็นบุญเนี่ยให้น้อมบูชาพระเจ้า ในบทว่าผู้ไกลจากกิเลสสักครู่หนึ่ง ตั้งเจราพร้อมกัน
เสสังมังคลายาจามิ
ต่อไปก็เจริญพรเจ้าภาพ กรวดน้ำอุทิศกุศลผลบุญและฟังพระสงฆ์ พร้อมกับคณะญาติโยมอนุโมทนาเป็นภาษาบาลีต่อไป ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาครัง เอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุยหัง คิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโส ยะถา มณิโชติระโส ยะถา
สัพพิ
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัส
สตุมา
เต ภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที ขายุโกภวสัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมา เตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโก ภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง อายุโท พละโท ที โล วันนาโท ปฏิภาณโท สุขัสสะทาทา
เม ทา วิ
สุขังโส อธิคัจฉติอายุทัตวาพลังวันนัง สุขันจะปฏิภาณโท ทีขายุยาสวาโห ติยันทยานทุปปัจจติ ติ ภวตุสัพพมังคลัง ลา ขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเว
นะสัทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเว นัสทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโส ทิภวันตุเต